ผมกับทวี ก็ ธรรมดานะหวัดมีนิดหน่อยการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยต่างๆก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะก็ถือว่าอยู่ กลับมาจากนั้นก็มีความสุข การที่ว่าโรคภัยที่ว่า ระบาดอยู่ก็พวกเราทั้งสองไม่ได้เป็นด้วยเขาและครอบครัวของเราก็ไม่ได้เป็นด้วย ก็ฝากคิดถึงทุกคนและขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้พระเจ้าคุ้มครองท่านครอบครัวของท่านทุกๆคนให้มีความสุขทุกๆท่านทุกคนครับ
ทีมงานที่ว่าเคยไปคุยไปพูดคุยกันเสวนากันที่สวนสามพรานครับ ผมเองและคุณเฉมมีความคิดถึงมาก และมีภาพของเขาที่เก็บเอาไว้จารึกไว้ว่าเราจะไม่ลืมไม่เลือน คนที่ไปสัมมนากันก่อน ก็ขอฝากให้ว่าปีนี้ ในโอกาสยังเป็นปีใหม่ของเดือนมกราอยู่ ขอฝากให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพแข็งแรงได้มีอายุยืนนานให้มีทรัพย์มีสิน ให้ร่ำให้รวยแล้วก็มีจิตใจอาสาทำอยู่กับอย่างนี้ตลอดไปครับ พระเรานี้เรามีของดีมากมายสัตว์น้ำเรามีละหลากหลายที่หามาได้กุ้งหอยปูปลา มีควนเลลีเรามีเสน่ห์ริมท่าชมวิวงามตาเชิญชมดูป่าชายเลน หาดทรายริมควนพักผ่อนกันให้ พักป่าริมควนชักชวนกันให้พักผ่อนอากาศร้อนๆพักผ่อนกันให้สบายยามค่ำสนธยาดูตะวันลับฟ้าก็ได้ลมพัดสบายใต้ร่มไม้ริมควนชายเลครับ